สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ท้าวพันศักดิ์ชุดเต็มนะคะ อาจารย์วอนจานบินแปะกง เลขเศรษฐีนะคะ เริ่มแรกนะคะ อาจารย์วอนจานบิน เลขเกาะกลุ่มสามตัวบน สามห้าเจ็ด สามหกแปด แปดแปดสาม เจ็ดห้าสาม สามหกหนึ่ง ท้าวพันศักดิ์นะคะ หนึ่งมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สอง สามห้า สอง สามแปด สอง หกห้า สอง หกแปด สามห้าแปด สองหนึ่งห้า สองหกสาม สามห้าหก หนึ่งแปดสอง ห้าสองแปด หกห้าหนึ่ง สองตัวนะคะ สองหก สองสาม สองห้า สองแปด สองสอง หกสาม หกห้า หกแปด หกหนึ่ง หกหก วิ่งนะคะ หลักสองหลักหก วิ่งที่หลักหกนะคะ สองหกห้า สองหกสาม วิ่งสองนะคะ สองสาม สองห้า บนวิ่งหนึ่งนะคะ สี่หนึ่งแปด หนึ่งแปด ล่างวิ่งหนึ่ง หนึ่งสี่ หนึ่งสอง เลขปลดหนี้นะคะ สามตัวบน สามศูนย์เจ็ด สามศูนย์แปด สองตัวล่างนะคะ สามหก สามเจ็ด สามแปด โชคดีเฮงเฮง แปะกล่องนะคะ บนที่หลักห้า สี่ห้าหนึ่ง สามห้าเจ็ด ห้าหนึ่ง ห้าเจ็ด รัฐบาลล่างให้หลักแปด แปดสาม แปดหก มั่นใจอีกแล้วบนให้หลักแปด แปดหนึ่ง แปดสี่ แปดเจ็ด ศูนย์แปดหนึ่ง สี่แปดเจ็ด ล่างให้หลักห้า ห้าสอง ห้าหก กำยาโค ให้หลักเก้านะคะ เก้าแปด เก้าเจ็ด เก้าหนึ่ง สองสี่ แปดเก้าแปด สองเก้าเจ็ด สองเก้าหนึ่ง เจ็ดเก้าหนึ่ง หกเก้าหนึ่ง เลขเศรษฐีให้ลาบนะคะ ให้หลักห้าบนล่าง ศูนย์ห้า หนึ่งห้า หกห้า คมชอบส่วนตัวนะคะ ห้าสี่ศูนย์ เก้าสองแปด